พื้นฐานหลักของฮวงจุ้ยก็คือความสมดุล หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความพอดี เย็นไปก็ไม่ดี ร้อนไปก็ไม่ดี ต้องพอดิบพอดี คับไปก็ไม่ดี หลวมไปก็ไม่ดี ต้องพอดิบพอดี อ่อนไปก็ไม่ดี แข็งไปก็ไม่ดี ต้องพอดิบพอดี มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี ต้องพอดิบพอดี น้ำน้อยเกินไป ก็ไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค รวมทั้งไม่เพียงพอต่อการใช้สอยในครัวเรือน ถ้าน้ำมากเกินไปก็ท่วมบ้าน ไฟน้อยเกินไป ก็ไม่เพียงพอต่อความสว่าง ความอบอุ่น รวมไปถึงไม่เพียงพอต่อการหุงต้มและก็การทำอาหาร ถ้าไฟมากเกินไปก็ไหม้บ้าน ข้อสังเกตที่เด่นชัดที่สุด ว่าที่ไหนที่เย็นจนเกินไป และก็ร้อนจนเกินไป ที่นั่นจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ แค่อากาศเย็นจนเกินไป เราก็ไม่สบาย อากาศร้อนจนเกินไป เราก็ไม่สบายเหมือนกัน การใช้ชีวิตของคนเรา ต้องทำอะไรให้พอดี โดยให้นึกถึงชีวิตประจำวัน และก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเป็นหลัก ว่าถ้าเราดื่มน้ำที่เย็นมากเกินไป เหมือนน้ำที่อยู่ตามขั้วโลก เส้นประสาทคงจะเกร็งไปหมดทั้งตัว คงไม่แค่ชาขึ้นหัวอย่างเดียว แต่ถ้าเราดื่มน้ำที่ร้อนมากเกินไป เหมือนน้ำที่ต้มสุกใหม่ๆ มันก็คงจะลวกปากเราไปเสียแล้ว การนุ่งเสื้อผ้าก็เหมือนกัน ถ้าเรานุ่งเสื้อผ้าที่คับจนเกินไป เราก็จะอึดอัด ไม่มีความสุขไปกับมัน ทำอะไรก็ไม่ถนัด แต่ถ้าเรานุ่งเสื้อผ้าที่หลวมจนเกินไป เราก็จะระแวง กลัวหลุดลุ่ย ทำอะไรก็ไม่ถนัดเช่นกัน แม้แต่การเดินป่า ถ้ามีต้นไม้แค่เพียงนิดเดียว ความร่มรื่นก็จะไม่มี แต่ถ้าเป็นป่าที่รกจนเกินไป การเดินทางก็จะถือเป็นเรื่องยากลำบากทันที ประโยคที่ว่า ทุกสิ่งถ้าเกินคำว่าพอดี ก็จะกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็ไม่ต่างอะไรกับก้อนอิฐที่ผ่านการเผาไฟจนแข็ง แล้วถ้าหากเราฝืนเผาต่อจนแข็งมากสุดๆ มันก็แตก สุดท้ายมันก็กลับกลายเป็นก้อนอิฐที่ไร้ประโยชน์ นำมาใช้การไม่ได้ แล้วอีกประโยคหนึ่งที่ว่า ถ้าเราทำอะไรเกินความพอดี เราก็จะพบเจอกับสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งประโยคนี้ถือเป็นประโยคที่เราทุกคนควรที่จะยึดมั่นให้ตั้งอยู่ในใจไว้เสมอ ชีวิตคนเรา ถ้าอยากจะให้เป็นชีวิตที่ดี ก็ต้องรู้จักใช้ชีวิตให้พอดี เช่นคำกล่าวที่ว่า จงอย่าใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมากเกินไป สุดท้ายเกียจค้านจนไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็อย่าโหมงานมากไปจนลืมดูแลสุขภาพและคนในครอบครัว